สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จาก Sharp Interchange อยู่เมือง Canterbury ประเทศอังกฤษค่ะ มาเยี่ยมชมหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดด้านการสอนศึกษาศาสตร์ Canterbury Christ Church University หรือ CCCU ค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมมหาวิทยาลัยแห่งนี้ถึงขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายในฝันของนักศึกษาต่างชาติ เรามาดู4เหตุผลที่ทำให้ CCCU เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่น่าเรียนมากที่สุดกันค่ะ เหตุผลแรกนะคะ ที่นี่เต็มไปด้วยบุคลากรหลากหลายเชื้อชาติ ที่พร้อม support และให้คำแนะนำทางการประกอบวิชาชีพ รวมทั้งการหางานพาร์ทไทม์ให้กับนักศึกษาอีกด้วยค่ะ เหตุผลที่ 2 มีพื้นที่สำหรับจัดทำเวิร์กช็อปสำหรับแนะแนวทางการศึกษาต่อแบบ Exclusive เหตุผลที่ 3 ที่นี่มีสภานักศึกษาสำหรับให้คำปรึกษาด้านการเรียนหรือปัญหาด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้นักศึกษาทุกคนสามารถเรียนที่นี่ได้อย่างสบายใจค่ะ เหตุผลที่ 4 สถานที่ตั้งอยู่ที่เมืองแคนเทอร์เบอรีที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็น University City ที่โด่งดังมากของอังกฤษ มีแคมปัสของมหาวิทยาลัยกระจายอยู่ทั่วเมือง มีนักศึกษาอยู่ที่นี่มากมาย ทำให้ของกิน ของใช้ราคาย่อมเยา ชีวิตดีเพื่อนเยอะ หาคณะที่ใช่แล้วสมัครเลย สำหรับน้องๆ นะคะที่สนใจศึกษาต่อหรือเข้าร่วมโครงการในต่างประเทศ ติดต่อ Sharp Interchange ได้ที่ www.sharpinterchange.org ค่ะ